สวัสดีครับ พบกับ Channel TDSLOTH วันนี้เห็น EP 1 ผมได้ล้มเลิก การเทรด Challenge แบบ ปั้นพอร์ตไปแล้วนะครับ ก็ เดือนนี้เดือนสิงหาผมได้เริ่มใหม่ เป็นเป้าหมายใหม่ โดยที่ผมจะ เทรดตามระบบ โดยใช้ ทุนให้น้อยและขนาดออเดอร์ให้ น้อยที่สุดคือ 1% และคาดหวังกำไร แค่ 1% นะครับ ก็ เหตุผลที่มาทำคือ ผมรู้สึกว่าผม ปล่อยวางเรื่องจำนวนออเดอร์และการคาดหวัง ที่ตัวเงินได้แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าการเทรด ขนาดออเดอร์เท่า ไหร่ก็ได้จะ 30 100 500 ผมไม่ได้ยึดติดตรงนั้นแล้วผมสามารถวางไว้แล้ว แล้วผม รู้สึกว่า ถ้าเรา คาดหวังเพียงวันละ 1% มันทำให้เราไม่กดดันในการเทรด ผม มองว่ามันสบายใจขึ้นมากเลยนะครับ ทำให้เรา ไม่ต้องไปยึดติดกับ การเทรดมากเกินไป เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ผมพยายามปั้นพอร์ตเนาะ อยากได้เงินเยอะๆ อยากไปเร็วๆ แต่ มันเหนื่อยและเสียเวลามากเลยครับ ถ้าผลลัพธ์มันออกมาไม่ดี หรือแบบเราเทรดแพ้เนี่ย กลายเป็นว่าวันทั้งวันเรา ก็เครียด วันไหนเราเทรดชนะได้เงินเยอะเราดีใจ อารมณ์ไปผูกติดกับตัวเงินตลอดเวลาเลยครับ ไม่ได้รู้สึก มีความสุขกับการเทรดแล้ว ทุกๆวัน มีแต่ความคาดหวัง ว่าจะต้อง ได้เงินเท่านั้นเท่านี้ ผมรู้สึกว่ามันกดดันมากเกินไป ก็มาลองดูใน เป้าหมายใหม่กันนะครับ ในการเดินทางครั้งใหม่ ผม ทำด้วยความ สบายใจของตัวเองเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้ ด้วยทุนที่น้อยและ ขนาดออเดอร์ที่ต่ำมันทำให้ผมไม่ไปยึดติดอะไรแล้วนะครับไม่คาดหวังกับมัน คิดว่าการเทรดแบบนี้ทำให้สบายใจ มากที่สุดแล้วครับ แพ้ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ออเดอร์มันแค่30 บาทเอง ชนะก็ชื่นชมแพ้ก็ชื่นชมดีกว่า ทำตามแผน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่ ระบุว่า ตอนนี้ทุนเท่าไหร่แล้วตอนนี้กำไรเท่าไหร่ผมจะบอกเป็น ออเดอร์ด้านขวาล่างนะครับว่า วันนี้ ชนะ กี่ไม้แพ้กี่ไม้พอนะครับก็คือ ตัว W สีเขียวเนี่ยก็จะเป็น ชนะนะครับส่วนตัว L สีแดงก็จะเป็นออเดอร์แพ้ ตอนนี้ก็ออเดอร์สุดท้ายนะครับ จริงๆควรหยุดตั้งแต่ออเดอร์ ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกแล้วเริ่มวันแรกแล้วก็ชิวๆสบายๆไม่กดดันนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ